สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกคนนะคะและก็สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่รัฐกลันตันประเทศมาเลเซียที่น่ารักเช่นกันรวมทั้งสวัสดีนักเรียนที่อยู่ในห้องส่งน่ารักไหมคะ น่ารักวันนี้เป็นหน้าที่ของนักเรียนห้อง มีใครเป็นแม่คะแม่คนที่สอง ครูวัฒนาสวยไหมคะ น่ารักไหมคะ ถ้าตอบไม่สวยและไม่น่ารักก็จะไล่ไปอยู่ห้องอื่น ดีไหมและนักเรียนน่ารักไหมคะ น่ารักเขาบอกว่าแม่ลูกเนี่ยถ้าแม่เป็นเช่นไรลูกก็จะเป็นเช่นนั้นใช่ไหม นักเรียนห้องนี้เป็นลูกศิษย์ของครูมิ้งครูมิ้งสวยน่ารักเด็กๆก็ต้องน่ารักครูมิ้งก็ไม่ใช่สวยเพราะว่าสวยมาแต่กำเนิดสวยเพราะแต่งใช่ป่ะ โอ้ใช่เด็กๆบอกไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งแต่ว่าความซื่อสัตย์ความตั้งใจทำงานความอะไรหลายๆอย่างความที่รู้ว่าเวลานี้ควรทำอะไรมันออกมาจากใจครูมิ้งแล้วลูกครูมิ้งเป็นหรือยัง มีไหมซึมซับบ้างหรือยัง ฮะ ซึมซับไปบ้างหรือยัง ทุกอย่างอยู่ที่ใจนะคะปลายทางก็เช่นกันปลายทางบอกว่าข้อขอเป็นลูกศิษย์ครูมิ้งแล้วเหมือนกันถ้าเป็นลูกศิษย์ของครูมิ้งต้องเป็นคนตั้งใจเรียนนะคะเตรียมความพร้อมแล้วก็มีความซื่อสัตย์รู้เวลารู้หน้าที่นะคะว่าเวลานี้ขณะนี้เราควรทำอะไรนะคะตอนนี้เรากำลังจะเรียนวิชาภาษาไทยเราก็ต้องเตรียมตัวในเรื่องภาษาไทยเรื่องคุยเรื่องเล่นเราก็เก็บไว้ก่อนใช่ไหมคะ นะคะเอาละค่ะเด็กๆบอกว่ารู้เรื่องเข้าใจดีค่ะคุณครูนะคะวันนี้ไม่เสียเวลาดีกว่านะคะเดี๋ยวไม่ทันเหตุการณ์อีกคุณครูขออนุญาตนำเสนอผลงานของนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ระหันโรงเรียนนี้ไปเยี่ยมเยียนมาแล้วเนาะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ คุณครูบอกว่าสวัสดีค่ะคุณครูมิ้งดิฉันชื่อครูยาเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3โรงเรียนบ้านแม่ระหันซึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่3ปีนี้มีนักเรียนทั้งหมด4คนโห น่ารักไหม4คนนักเรียนครูมิ้งเป็นกี่เท่าเนี่ย4 8 3 2 4 9 36 9 เท่าของนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ระหันเลยนะคะบอกว่านักเรียนตั้งใจเรียนและชอบเรียนกับครูมิ้งทุกวันวันนี้ได้ส่ง ผลงานมาตราตัวสะกดมาให้ครูมิ้งช่วยตรวจด้วยนะคะขอแสดงความนับถือจากคุณครูชลพัฒน์ นามจันอัด วันนี้ผลงานจะไปส่องไม่ได้เราต้องมาดูกันแบบนี้นี่ในลักษณะอย่างนี้สร้างสรรค์งานมาอ่ะก่อนกนกมาช่วยคุณครูมิ้งหน่อย นะคะเป็นงานเช่นนี้มาดูสิคะแบบไหนกรกนกจับตรงนี้แล้วเดินไปทางนู้นค่อยๆเดินช้าๆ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 ไปเดินไปดิ้งดองถือดีๆดิ้งดองดิ้งดองนี่งานเป็นแบบนี้สวยมากเลยไหนลอง ติดบนที่กระดานสิ โอ้โห งานชิ้นนี้เดี๋ยวจะนำไปโชว์ผลงานที่สุพรรณบุรี นะคะอ้าวปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ และก็ขอบพระคุณคุณครูด้วย นะคะ หนึ่งชิ้นของใครนะชื่ออะไรยังไม่ไปยังไม่ไปคนช่วยมานี่ก่อน ชื่อไม่ได้เขียนมานี่คะคุณครูอ้อเขียนมานะคะทรงพลเทศทองนะคะเลขที่4เลขที่สุดท้ายเลยนะคะก็สวยงามมากทีเดียวนะคะสร้างสรรค์งานได้สวยมากค่ะคุณครูต่อไปอีกหนึ่งคน ต้นอะไรคะ ต้นคริสต์มาส เราก็มากางให้เพื่อนดูเพื่อนก็เขียนมาตราตัวสะกดเริ่มจากแม่กอกาแม่ แปะประตูกระดานเลยแม่กก แม่กลแม่อะไรคะแม่กดไปอีกแล้วก็แม่กลมแม่ไปอีกค่ะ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 โอ้โหผู้ช่วยนี่ไม่ได้เรื่องเลยวันนี้ไปอีกค่ะอ๋อเห็นไหมคะจนกระทั่งมาถึงแม่เกยนะคะเป็นต้นคริสต์มาสหมดเลยนะคะน่ารักมากปรบมือดังๆให้กับเพื่อนด้วย นะคะของใครนะเด็กชายสิริชัยเทศทองนะคะน่ารักมากนี่ถ้าเขียนคำให้ตัวโตอีกหน่อยนะจะสวยมากเลยเพราะว่าพื้นที่ต้นคริสต์มาสของน้องก็กว้างขวางนะอ่ะอีกหนึ่งคนอันนี้ก็สวยหรือเปล่าไม่รู้ มาดูอันนี้เป็นตัวอะไรคะฮอนกฮูกตาโต ติงต่องฮอนกฮูกเขาบอกว่าเก็บฮอนกฮูกก่อนมาดูชื่อฮอนกฮูกคนนี้ชื่อว่าศิรายุทธเทศทองเอ๊ะทำไมนามสกุลเทศทองกันหมดเลยเหรอเนี่ยทั้งโรงเรียน4คนพี่น้องหรือเปล่าตระกูลเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยอ้าวไปลากไปอีกค่ะ สวยมากเลยทีเดียวไปอีกเดินไปไวๆเลยติ้ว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 ไปอีก ไปอีก เป็นยังไงคะสวยไหม สวยงามมากเลยทีเดียวลายมือก็สวยด้วยนะคะเก่งมากๆปรบมือให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่ง นะคะจิรายุทธเทศทองเลขที่1คนนี้เลขที่1อ่ะอีกคนหนึ่งเรานำเสนอให้หมดทั้งห้องเลย เพราะว่ามีอยู่4คนอันนี้ภาพอะไรคะ ผีเสื้อผีเสื้อและดอกไม้ ไปเลยอ่ะไปติ้ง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 ไปอีกจ้า ขอขอบคุณครับขออวยพรให้คุณมิ้งมีความสุขตลอดไปด้วยขอขอบคุณครับนี่สวยไหมคะสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะผีเสื้อบินไปบินไปบินมา นะคะ ลายมือก็สวยระบายสีก็สวยนะคะ ขอบคุณคุณครูอะไรนะ คุณครูยานะคะเมื่อสักครู่คุณครูยาแล้วก็อันนี้เป็นผลงานเด็กชายอะไรชื่ออยู่ตรงไหนเด็กหญิงหรือเด็กชายนะเด็กชายพิษณุ ขุนสะอาดศรีนะคะเอาละค่ะ โรงเรียนบ้านแม่ระหันคุณครูเดินทางไปเยี่ยมเยียนมาเมื่อปีอะไรนะปี52ก่อนมีน้องการ52หรือ51ถ้าจำไม่ผิดนะคะแล้วก็ได้ไปมีโอกาสพบกับคุณครูปลายทางพิษณุโลกนะคะของเขต1นะคะทั้งเขตเลยนะคะก็มีความสุขยังคิดถึงทุกๆโรงเรียนคุณครูทุกท่านอยู่นะคะเมื่อสักครู่บอกว่า จะนำงานของเด็กๆไปโชว์ที่สุพรรณอ่ะขออนุญาตประกาศนะคะ จาก ครูมิ้ง ประกาศให้ทุกคนฟัง นะคะว่า วันที่3 4 5 6นะคะ3 4 5 6คุณครูมิ้งจะเดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณนะคะขอเวลานิดหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณเนื่องจากว่าต้องไปร่วมงานมหกรรมการศึกษาทำไมครูมิ้งอยู่ประจวบต้องไปสุพรรณที่ต้องไปร่วมเพราะว่าโรงเรียนที่จังหวัดสุพรรณนั้นทำไมคะ เป็นนักเรียนที่เรียนกับทางไกลผ่านดาวเทียมแล้วก็มีผลการเรียนคะแนน NT นะคะสูงขึ้นทุกโรงเรียนนะคะไม่ใช่เป็นเพราะความดีของครูมิ้งคนเดียวครูปลายทางด้วยนะคะก็มี เจ้าหน้าที่ทางมูลนิธินะคะคุณนราพรท่านก็ได้ไปประชุมที่นั่นแล้วก็ได้รับทราบข่าวนะคะ ทางสุพรรณก็เชิญให้วังไกลกังวลร่วมกับมูลนิธิแล้วก็ โรงเรียนเรานะโรงเรียนวังไกลกังวลไปจัดนิทรรศการนะคะโดยนำห้องเรียนต้นทางจำลองไปสอนเปิดสอนที่สุพรรณเลยนะคะครูมิ้งก็จะไปสอนมีครูมิ้งคุณครูรัชนีพรคณิตศาสตร์ป.1 แล้วก็คุณครูวรรณรีภาษาไทยป.2 จะไปเป็นครูดาราที่นั่นนะคะ3ท่านแต่ทีนี้การไปครั้งนี้คุณครูต้องนำผลงานนะคะของนักเรียนทั้งวังไกลกังวลและผลงานที่นักเรียนปลายทางส่งมานะคะไปนำเสนอด้วยนะคะไปจัดนิทรรศการด้วยว่าผลจากการที่คุณครูสอนนั้นกับสิ่งที่ได้รับมาจากปลายทางเป็นเช่นไรนะคะทีนี้ฝากแจ้งคุณครูปลายทางว่าสิ่งที่ครูมิ้ง ตอนนี้วันที่เท่าไหร่นะ26 27เนาะ27ครูมิ้งก็ไม่แน่ใจว่าจะทันการหรือเปล่าแต่อยากให้คุณครูนั้นมีส่วนร่วมงานที่ส่งมาแล้วครูมิ้งก็จะเลือกสรรชิ้นงานดีๆไปนำเสนอให้นะคะแล้วแต่จะพยายามเลือกทุกๆโรงเรียนเลยนะคะแต่ตอนนี้อยากจะได้ใหม่คืออยากให้คุณครูนั้นสร้างงานที่เป็นงานศิลปะส่วนใหญ่แล้วเราจะให้เด็กทำงานกันในกระดาษครูก็เก็บใส่ในแฟ้มนะคะอย่างชิ้นงานแบบนี้หรืองานที่ครูสามารถตั้งโชว์ได้เลยนะคะมาถึงครูก็โชว์เลยเข้ามาเห็นอ้าวโรงเรียนวัดสวนส้มนี่โรงเรียนวัดวังหีบนี่โรงเรียนอะไรนะ บ้านแม่ระหันนี่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณครูโรงเรียนใดประสงค์อยากจะให้ครูมิ้งนำผลงานตรงนั้นไปนำเสนอนะคะคุณครูก็รีบส่งผลงานมาให้ครูมิ้งด่วนต้องทันภายในวันจันทร์นะคะวันจันทร์หรือวันอังคารครูมิ้งเดินทางวันพุธเช้าคุณครูวันอังคารคุณครูต้องรวบรวมผลงานแล้วว่าต้องมีอะไรบ้างแล้วอีกที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างอันนี้ขอกันเลยถือว่าเป็นรางวัลให้ครูมิ้งแล้วกันนะคะขอ จดหมายจากโรงเรียนทุกโรงเรียนที่เป็นแฟนคลับของครูมิ้งตอนนี้คนละโรงเรียนละ1ฉบับนะคะจากครูประจำชั้นจากครูที่สอนภาษาไทยของครูมิ้งเนี่ยนะคะอาจจะเขียนอะไรก็ได้ลงไปในนั้นแต่คุณครูต้องการเช็คจำนวนว่าตอนนี้มีโรงเรียนใดบ้างที่เรียนอยู่กับครูมิ้งเรียนมานานเท่าไหร่แล้วนะคะตรงนี้จะเป็น สิ่งที่มาประเมินหรือส่งผลให้ได้ว่าการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมนั้นประสบความสำเร็จจริงหรือเปล่านะคะดังที่สุพรรณบอกว่าที่นั่นประสบความสำเร็จแล้วที่อื่นเป็นเช่นไรนะคะคุณครูมิ้งขอคนละ1ฉบับนะคะคิดว่าคงจะได้คุณครูส่ง EMS มาให้ครูมิ้งเลย วันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้นะคะก็กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงล่วงหน้าด้วยนะคะเอาละค่ะนี่คือเรื่องที่คุณครูแจ้งให้คุณครูปลายทางทราบนะคะแล้วคุณครูท่านใดต้องการไปพบครูมิ้งตัวเป็นๆอ้วนๆป้อมๆนะคะก็ไปเจอกันได้ที่สุพรรณค่ะนะคะเอาละค่ะสุพรรณเขต1นะเขตการศึกษา1นะคะเอาละค่ะตอนนี้ขอเก็บเรื่องราวพับไว้ก่อนหวังว่าคงได้ความร่วมมือนะคะก็ขอบคุณค่ะตอนนี้มาถึงกิจกรรมของเรากันค่ะนักเรียนขาปรบมือ5ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ หัวเราะ5ที หัวเราะเป็นสระโอ หัวเราะเป็นสระอา หัวเราะเป็นสระโอ หัวเราะเป็นสระอา พร้อมจะเรียนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับฝึกอ่านคำนำสู่เขียนไทยค่ะวันนี้มีเด็กนอนหลับอยู่เลย มีน้ำลายหยดด้วยบอกว่า